โยโยโย สวัสดีครับ FC คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิม คอมเมนต์คุยกันได้นะครับ ก่อนอื่นฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport เข้าร่วมกลุ่มลูกหนังได้ที่ @mvp33 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันศุกร์ Friday Night นะครับ คลิปแรก 3 คู่จาก 3 ลีก ไปเริ่มที่เวลา 4 ทุ่ม ฟุตบอลลีกฟินแลนด์นะครับวาซ่าอันดับ 6 จะเปิดบ้านเจอกับมาเรฮามอันดับ 8 วาซ่า 20 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอจาโร่มา 2-2 นะครับ3ลนุกนำโดยทริสตันเดกเกอร์ตัวดัชมิโอลี่ยาโคเนนกองหน้าเป็นเดลฮาจีฟอร์หัวหอกเซเนกัลครับเจอกับมาเรฮาม 17 แต้ม เกมล่าสุดเนี่ยแพ้คาบ้านกับโอลูมา 0-1 นะครับฮูโก้คาโดโซเจดันรีดกองหน้าเป็นอเดโดยินนะครับหัวหอกชาวไนจีเรีย นัดแรกเจอกันวาซ่าบุกถล่ม 5-1 ก่อนเกม เขามองวาซ่าเป็นต่อเป็นช่วงที่ฟอร์มแย่ทั้ง 2 ทีมนะครับ 5 นัดหลังสุดทั้ง 2 ทีมไม่ชนะกันทั้งคู่ครับแม่แต่ดูแล้วน่าวัดใจวาซ่าพี่เห็นมองว่าสถิติคมอยู่นะครับวาซ่าในบ้านน่าจะปลดล็อกเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูครับ
โยโยโย่เจ็ดฝากผลิตภัณฑ์ KLN Sport ผลิตภัณฑ์ที่ดูแลสำหรับผู้ชายจุดซ่อนเร้นนะครับ อันนี้มีโปรโมชั่นซื้อ 2 แถม 1 ไปคลิกตามตะกร้าที่ปักหมุดด้านล่างนี้เลยครับ
คู่ต่อมาไปที่เวลาตี 1ตรงนะครับฟุตบอลลีกเดนมาร์กนัดที่ 3 ของฤดูกาลเวเจลจะเปิดบ้านเจอโอเดนเซ่น้องใหม่หน้าเก่านะครับเวเจลมีแต้มเดียวจากการเสมอ 1 แพ้ 1 เกมล่าสุดบุกแพ้โคเปนเฮเกนมา 0-2 ก็แนวรุกคริสเตียนแกมเมอร์กาดมิเกลดูลุนนะครับกองหน้าอับดุลไลกามาร่าโอเดนเซ่เนี่ยมี 4 แต้มชนะ 1 เสมอ 1 เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะวีบรอกมา 3-1 นะครับก็นิโคลัสเบอร์กี้ประกันหลังนัดที่แล้วนี่ยิง 2 ลูกดาวรุกก็แยนอาร์ฟรอยกรอตนะครับเจอกัน 2 ฤดูกาลก่อนเวเจอร์เอาชนะไปกลับก่อนเกมสูสีนะครับเขาอาจจะมองโอเดนเซ่บุกมาเหลื่อมนิดๆอดีตทีมของนิโคลัสมิเกลสันนะครับโอเดนเซ่แต่พี่เจดูแล้ว head to head เนี่ยเป็นของเวเจลนะครับคงไม่อยากแพ้คาบ้านอีกครับวัดใจเวเจลเกมนี้มีแต้มแน่ครับไม่เสมอก็ชนะเลย ปิดท้ายที่เวลาตี 1:45ไปดูบอลลีกไอร์แลนด์นะครับโบฮีเมียนรองจ่าฝูงจะเปิดบ้านเจอกับร็อกเฮด้าอันดับ 4 โบฮีเมียน 42 แต้มเกมล่าสุดบุกเสมอเดอรี่มา 1-1 นะครับดาริรูนี่ดอสันเดวอยกองหน้าเป็นเจมส์คลาร์กเจอกับร็อกเฮด้า 38 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเบียดเกาเว 1-0 นะครับโทมัสโอลูวาดาเรกมากี้กองหน้าเป็นดาเร่คารีมนะครับฤดูกาลนี้เจอมาแล้ว 2 นัดปรากฏว่าร็อกเฮด้าเอาชนะ 1-0 ไปกลับก่อนเกมเขามองโบฮีเมียนเป็นต่อนี่เป็นนัดที่ 3 ของฤดูกาลนี้ที่เจอกันนะครับแม่ไม่น่าเชื่อโบฮีเมียนจะแพ้ร็อกเฮด้าไปกลับทั้งที่อยู่รองจ่าฝูงตอนนี้แต้มตามแชมป์ร็อก 7 คะแนนแต่พี่เจตมองว่าเกมนี้เอาคืนแน่ครับต้องการลดช่องว่างกับแชมป์ร็อกให้ได้ใกล้ที่สุดดูแล้ววัดใจโบฮีเมียนช่วงนี้ฟอร์มดีด้วยครับจะเอาคืนครับด้วยการเปิดบ้านเบียดอย่างน้อย 1 ประตูครับสรุป 3 คู่คลิปแรกชอบเจ้าบ้านหมดเลยนะครับวาซ่าเวเจลและโบฮีเมียนครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย